ในเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองพุทธที่เข้มแข็งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มีพระพุทธรูปมากมาย พระพุทธรูปทุกองค์ล้วนมีรอยสวนอย่างนวลเย็นเสมอ นั่นเป็นเหตุให้เรารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้มองดูพระพุทธรูป ท่านติช นัท ฮันห์ ท่านทะไลลามะ ผู้นำทางจิตวิญญาณทั้งสองท่านนี้ มักจะมีรอยยิ้มระบายอยู่บนใบหน้าเสมอไป ท่านติช นัท ฮันห์เล่าว่าเราควรจะยิ้มด้วยริมฝีปากทั้งสอง เพราะรอยยิ้มเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกตัว ความรัก ความเบิกบาน และไมตรีจิต เราควรจะยิ้มเพื่อเผยให้เห็นความสมบูรณ์ของสุขภาพจิต และความสวยงามของดอกบัวแห่งจิตใจที่กำลังคลี่กลีบบานอยู่ภายในดวงใจของเรา คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ รอยยิ้ม เป็นสิ่งซึ่งบ่งถึงคุณภาพจิตภายในแห่งเจ้าของรอยยิ้ม เพราะฉะนั้นเราควรจะสะท้อนคุณภาพจิตที่ดีที่สุดของเราให้คนอื่นได้เห็นเสมอไป